สวัสดีทุกคน เรามาดูกันเนาะว่านิยามความรักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะ ขอให้ทุกคนโชคดีในด้านความรักกันนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอบคุณ ที่เข้ามาชมคลิปยาย ช่วยกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เรามาดูกันเนาะ ว่าตอนนี้ นิยามความรักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไร The Fool เกิดขึ้นเลยเนาะ อิสระมากในด้านความรัก การตัดสินใจ ก็ยังเป็นเรื่องที่ เหนื่อยกับความรักนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เมื่อ ทุกอย่างมันผ่านไป นะ คุณก็จะมีความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะ สามใบแรกนี้ก็ถือว่า การที่ความรักของคุณตอนนี้กำลังเบิกบานนะคะ ผ่านอะไร มาเยอะ นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ผ่านอะไรหนักๆมาเยอะ ก็ฟันฝ่ากันเข้ามา ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาจนกระทั่ง สำเร็จ รุ่ร่วง ทำให้ภายในครอบครัวมีความสุขนะคะ ก็ ภายภาคหน้านะคะ เริ่มสตาร์ทมาภายภาคหน้าในการที่จะอยู่ครองคู่กันเนี่ย มีโอกาสที่จะ ร่วมสร้างฐานะ ความเป็นอยู่ ให้ดีขึ้น นะคะ สามารถร่ำรวยได้เลยนะคะ อยู่ด้วยกันแล้ว ทำอะไรก็คิดทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ มีผลสำเร็จนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆทำ มันเป็นความรักที่เจริญงอกงาม ไปข้างหน้าได้ดีเลย เป็นการที่ แปดถ้วย แปดถ้วยนี้เป็นความรักที่ ควรจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ ควรจะพุ่งไปข้างหน้า ควรจะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันเลยนะ จริงๆนะ แปดถ้วยอะ The World เกิดขึ้นเมื่อคุณผ่านวิกฤต ผ่านความ เป็นเวลาที่ยากสำหรับพวกคุณมาได้ ทุกอย่างโลกเป็นของคุณ โลกเป็นของคุณนะคะ ของ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้คุณ ก้าวผ่านความยากลำบากในขั้นแรกๆมาก่อนนะคะ เป็นความรักที่เหนียวแน่นนะคะ เป็นความรักที่เหนียวแน่น ขอให้คุณสองคนหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็คุยกันดีๆ เชื่อเลยว่าความรักของคุณจะไปในทางที่ดี ทิศทางที่ดีเลยค่ะ นะคะ อย่ามัวที่จะ ปิดกั้นตัวเองอะค่ะ ทั้งสองคนเลย หันหน้าเข้าหากันนะคะ เพราะดวงของคุณสมพงษ์กันนะคะ ดวงของคุณสองคนสมพงษ์กัน หนึ่งเหรียญ The World เกิดขึ้น ไม่มีอะไรหรอกที่คู่ของคุณเนี่ย ที่จะทำให้คู่ของคุณอะ ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ จริงๆแล้วเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้นะคะ พยายามค่ะ พยายามบท เปิดใจคุยกันทุกเรื่อง คุยด้วยเหตุและผลนะคะ ขอให้ คุณ สมปรารถนา ดังนี้เลยค่ะ ราชินีนะคะ ราชินีถือดาบ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว คุณสุขสมหวังค่ะ คุณทั้ง คุณทั้งคู่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โลกเป็นของคุณสองคนเลยนะคะ ขอให้หันหน้าเข้าคุยกัน พระเจ้าประทานพรมาให้คุณแล้วนะคะ คุณสองคนนี้ คือชะตาต้องมาเจอกันนะคะ ไม่ว่าเหตุผลคนใด คุณสามารถอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ ดูได้เลยนะคะ ไพ่ได้ ออกมาให้เห็นขนาดนี้ The World หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย ไม่ใช่ง่ายๆที่จะจับออกมานะคะ แล้วเป็นบัญชาจากสวรรค์นะคะ จากสวรรค์เลย ที่คุณต้องเจอกันนะคะ ขอแค่ เปิดใจคุยกันด้วยความเข้าใจด้วยความรัก นะคะ เปิดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ปรึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาอะไรต้องหันหน้าเข้าคุยกันนะคะ อย่ามัวแต่เก็บไว้ในใจ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง หันหน้าปรึกษากัน คุณสองคนสามารถอยู่ด้วยกันและโลกทั้งใบเป็นของคุณกันเลย ขอแค่หันหน้าเข้าคุยกันนะคะ นิยามความรักของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้สำเร็จนะคะ ในความคิดของคุณ ถ้าคุณสู้ที่จะ หันสู้ไปด้วยกัน โลกเป็นของคุณค่ะ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ทั้งถ้วยนะคะ ทั้งเงิน ถ้วยนี่ก็คือครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เงินคือทรัพย์สมบัตินะคะ ใบสุดท้ายคือพระเจ้า ดลให้คุณมาเจอกันแล้ว ขอแค่คุณตัด ความหลั่นล้าความเอาแต่ใจ ออกไปซะ นะคะ ขอให้คุณประสบแต่โชคดีนะคะ ที่ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้เป็นเนื้อคู่กัน รักกันนะคะขอแค่คุณตัดปัญหาปัญหามีสองอย่างคือต่างก็เอาแต่ใจตัวเองบ้างนะขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจบ้างแล้วก็ ขี้งอนน่ะ คนขี้งอนมักจะไม่พูดนะคะขอให้คุณน่ะหันหน้าเข้าหากันตัดสินใจอยู่ด้วยกันแล้ว ต้องผ่านไปได้ค่ะเวเวลาแห่งความยากลำบากของพวกคุณ ยายเอาใจช่วยนะคะขอให้ หันหน้าเข้าหากันนะคะโลกทั้งใบเป็นของคุณนะคะเมื่อคุณตัดสินใจแล้วขอให้โชคดีโชคดีค่ะขอให้รักแล้วก็ดูแลกันและกันนะคะ พูดกันดีๆคุยกันดีๆด้วยเหตุและผลนะคะ คุณสำเร็จนะคะขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ